บุกป่าฝ่าดงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกนาเนาะ ออกนาสาวหลอยพู้นพี่น้อง อยู่บ้านนาโมงพู้นเนาะ ออกไปมัดข้าวซอยพ่อเฒ่าเลินพี่น้อง สิไปขนข้าวซอยลาว พ่อน้องเมยไปก่อนแล้วพี่น้อง เสร็จไปแล้วเนาะ เมื่อวานจบงานไปแล้ว นาแม่เฒ่าแหล่จบเรียบร้อยเนาะ แล้วคักเลยบัดนี้ เหลือแต่ของเฮาข้าวเจ้า แล้วก็ข้าวพ่อเฒ่าเลินนี่แหละว่า มื้ออื่นก็น่าสิแล้วพี่น้อง เกี่ยวนะมื้ออื่นน่าสิแล้ว ก็ขนก็พอดีมื้อฮือเนาะ มื้อฮือมื้อหนึ่งพู้นละ แต่ว่าอันนี้สิออกไปมัดข้าวพี่น้อง ออกไปมัดแล้วก็ขนมาเลยเนาะ ถ้าเบิ่งว่าปีนี้พ่อเฒ่าเลินเพิ่นสิได้กำไรอยู่บ่พี่น้อง เพิ่นลงทุนไป 3,000 บาทเนาะ เฮ็ดนาสาวหลอย สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามสายๆ บ่ฮู้ว่าผู้ใดแน่เนาะ มามัดข้าวซอยอันพ่อเฒ่าเลินเนาะ ฮู้แต่ว่าพ่อน้องเมยลาวโทรบอกว่าลาวออกมาก่อนเด้อลาว ทีมผู้หญิงก็เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวอยู่นาพู้นละเนาะ อยู่บ้านพู้นละ ก็แบ่งทีมกันคือเก่า โอ้ แนมไปนะเห็นคนอยู่เนาะ น่าสิมีแต่พ่อน้องเมยกับพ่อเฒ่าเลินนั่นแหละเนาะ พ่อเฒ่าเลินกับแม่เฒ่าแหล่เฮาว่าสิไปซอยเสี่ยวเฮาว่า เปลี่ยนกันไปซอย ลม ลมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลมแฮงๆ ไม่ใช่พายุลมเข้า ข่าวว่าฝนสิตกมื้ออื่น บ่ฮู้ว่าสิตกบ่เนาะ ต้องรอลุ้นเบิ่งอีกที แต่ว่าพ่อเฒ่าเลินลาวเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้ บ่ได้ย้านฝนอีกแล้ว สาวหลอยอยู่บ้านพี่น้อง อีแม่ก็ออกมานา เยอะ ฮอดแล้วนาโคก มัดข้าวตัดพี่น้อง พ่อเฒ่าเลินลาวมาตัดผู้เดียว นี่ พ่อน้องเมยพี่น้องมาซอย รอลุ้นว่าพ่อเฒ่าเลินลาวสิได้กำไรบ่พี่น้อง ลงทุน 3,000 บาท ปีหน้าลาวว่าสิเฮ็ดอีก แต่ว่าลาวสิเฮ็ดนาหว่านบ่ ฮอดแล้ว นี่พี่น้อง ป๊าด ตัดแล้วเบิดเลย 2 มื้อบ่เฒ่า ตัด 2 มื้อแล้วพี่น้องเบิ่ง
พี่น้องมา มา พี่น้องมา
บ่ธรรมดา
มัดข้าวแล้วสีเลย
บ่สีบ่ได้เด้ ฝนสิมาบ่เฒ่า ฝนว่าสิมาวันที่ 2 นี่ เอารถไปจอดไว้ก่อนพี่น้อง พ่อเฒ่าเลินลาวก็หากะตัดปีแรกนะพี่น้อง เพิ่นก็ตัดงามอยู่เด้ นาก็งามเติบอยู่เด้ โอ้ย พ่อน้องเมยอยู่พุ้น ถึงแล้วพี่น้อง พ่อน้องเมยมามัดก่อนเนาะกับพ่อเฒ่าเลิน
มายังเงิน
อีเงินก็มานำก้นนำมึงไง
สบายดีพี่น้อง
ซื้อแล้วเลขนะ
วันหยังพี่น้อง มื้อนี้วันหยัง
วันหยัง วันหยัง
ซื้อแล้วเด้นี่ จักหน่อยก็สิบ่ได้
เลขเจ้าเมื่อวานนี่นะมันบ่ได้ออกฮานอยนั่น
นั่นแหละ
สิมาออกมื้อนี้น่ะ จื่ออยู่บ่พี่น้อง พ่อน้องเมยฝันเด้ สาวหลอยก็ฝันคือกันว่าหมูตาย
นั่นเข้ากันเลย
หมูห้าโตพ่อเฒ่า
ห้าโต
เออ หมูห้าโต หมูน้อยห้าโตตาย
งวดนี้นะ
หมูน้อยห้าโตตายในคอก
540
แล้วก็ขายหมูมื้อนี้
504 504 โอ้ย หลักห้ามาอีหลี
น้ำหนักหมูน่ะรวมเบิดน่ะ 405 450 405 โล
เออ
หมูนั่นรวมเบิดสี่โต 405 โล
พอดีแล้ว
พอดีกับเลข เออ
504
พอดีกับเลขเฮาเลย ตรงกันเลยกับความฝันนะพี่น้อง เอาจัด
หากพันคืองวดก่อนน่ะนะเมื่อคืน แล้วมันมาส่อกันอีกเลย
ฝันแนวใด
พันได้สร้อย หักสร้อยใหญ่ สร้อยมีได้สมบัติกับคำ
สร้อยใหญ่
เส้นบ่ บักใหญ่ 60
0 0 กับ 06 07
60
05
เจ็บไง
60 บ่ เอาจัดซะ
โอ้ย บอกหลายแท้พี่น้อง บ่ต้องกลับเด้อ เลขนามสัตว์ ซื้อเจ็ดฮูแล้วพอ
แล้วก็เลขหมูเด้อพี่น้อง
ซื้อเจ็ดฮูนะ ซื้อศูนย์ 07 47 87
07 47 87
51
11 51 91 นี่พอ
60 พอ
60 เนาะ พอ
คือกันแหละ
นำโลด 10 บาท 20 บาทก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง พอได้ลุ้นเนาะ
เลขสามตัวนี่สิจับไปเยอะ 504 กับ 58 507
เนาะ
เออ 807 ตัวมักนะ
80 807
มันเข้ากันได้กับพันนั่นในรถในเฮือนน่ะก็ พันว่าลุงนี้ไปเฮ็ดสีมาใหม่ ไปขับแล้วไปเบรกแล้วมันยกล้อหลัง
หมู
เลย
ยกล้อหลังเนาะ
อันนี้เลขทะเบียนก็ 3007 เข้าเลขหมูอีกแล้ว
เออ
07
เลขหมูนะ เอาเนาะ เขาซื้อแล้ว
หมูมาแน่นอนมื้อนี้
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว หมูมาแน่นอน
ข่อยที่
เลขหมูนะ
ซื้อเมื่อนี่จังว่าลืมมาจักตายโลด
โอ้ย อย่าไปลืมเลย 07 47 87 เนาะ เลขหมูนะพี่น้อง แล้วก็เลขม้าเนาะ
ม้านี่ยังพันเห็น
11 51 91 เนาะ แล้วก็ 60 เนาะพี่น้อง เอาส่ำนี้แล้ว บ่ซื้อหลายเนาะ มันซื้อส่ำความฝันนี่แหละ
ออกมาบ่เข้าเป้า เอฟซีไล่ขาดี
<laughs> ห่วยเนาะ อย่าเว้าแนวนั้นติ มันสิบ่ม่วน
มีนาขายนา มีรถขายรถเด้อพี่น้อง คืออำมาลา
ไอ้ยาก็บ่ถืกก็มาอยู่นำอำมาลาบ่
ถืกก็มาอยู่นำอำมาลา
บ่ถืกก็มาอยู่นำอำมาลา ตอกพ่อเฒ่าไว้ใช่ซะ
ทำไมเด้อพี่น้อง
ตอกไว้ใช่ซะ เออ เอา รวยรวย ขอให้เฮงรวยๆ ปังๆ พี่น้อง มื้อนี้เนาะ
เฮงๆ ฝันได้เก็บเห็ดมันต้องถืกเลขไหม
เออ ฝันได้เก็บเห็ดอีกบ่ เออ ถืกซะ รอบก่อนก็ฝันว่าสิถืกเลข ฝันว่าสิซอยใหญ่ ศูนย์มาแน่นอน สิ 07 06 ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง มันตรงกับความฝันพอดีเด้ นี่บ่ซื้อหน่อยก็ซื้อหลายเนาะ พอได้ลุ้น มันแรงนะ ลุ้นเหี่ยวเหี่ย เอา ถ้าซื้อเลขได้ก็ขอให้ถืกนะพี่น้อง
บ้านไปซื้อซองน้ำสัตว์ น้ำละ 3 ฮู มันก็ 12 ฮู ฮูละ 20 บาท ป๊าด 240 บาท งวดก่อนนะซื้อเบิดแค่ 120 บาทเท่านั้นได้ถืกนะ
หัวบ่ เว้านั่นนั่นติล่ะ มันสิถืกอยู่
ซื้อฮูละ 10 บาทบ่
โอ้ย 10 บาท 20 บาทก็ซื้อแล้วนะ เฮาสิถืกกันเบิดนี่
เนาะ
เออ
คันออกหมูนะมีเฮแล้วนะ
มันก็มีบาทถืกบาทบ่ถืกเนาะ บางเทื่อมันถืกก็ไผสิฮู้เนาะ แต่ 00 มันยังถืกออกเนาะ
เนาะ
สิภาษายังเลขแนวนี้
มีเฮ มีเฮนะมื้อนี้
เฮ ถ้าเฮนำกันเนาะพี่น้อง มื้อแลง
สาวหลอยก็ยังฝันอยากเข้าอยู่เด้สาวหลอย
ฝันว่าหมูตายห้าโต หมูน้อยตาย
หมูตายมันก็มีศูนย์อยู่แล้ว
นั่น นั่นแหละ ยังว่ามีศูนย์ 05 06 07 นี่แหละ แถวๆ นี่แหละ
โตมั่นใจว่าหมูนะ ฝันเห็นอาจารย์เลขนะ ฝันเห็นตาเป ตาเปลาวเป็นอาจารย์ให้เลขอยู่แล้ว ลาวอันไล่หมูทึกใหญ่มา มันลงแม่น้ำ ถามลาวว่ามาเลี้ยงหมูลาวว่า เปก็ 8 หมูก็ 807 เข้าแล้วว่ะ หมูทึกใหญ่
นี่ จัดไปเนาะ รวยๆ พี่น้อง มื้อแลง มื้อแลง 4 โมงพี่น้อง มีเฮ มีเฮ 4 แลง 4 โมง เด้พี่น้อง ข้าวตัด ฝีมือพ่อเฒ่าเลิน เพิ่นก็ตัดครั้งแรกคือกันเด้พี่น้องเอ้ย
มัดง่ายบ่
คืออยู่บ่พี่น้อง นี่ตัดครั้งแรกผ่านอยู่บ่เนาะ เฒ่าเลินตัดครั้งแรกคือกันเนาะ
สิยามอยู่ดอกพี่น้อง สิบ่ได้ให้เมียเกี่ยวแล้วคันนั้นนี่
ให้เมียมัดบ่ <laughs> บ่ให้เมียเกี่ยว ให้เมียมัดบ่
ลำบากก้มงบก้มงอบอยู่ คันสองอันเกี่ยวสองผัวเมียนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง
เนาะ อันนี้สองมื้อบ่ตัด
สองมื้อ
เบิ่งพี่น้อง บ่ได้น้อยๆ เด้ อันนี้พ่อเฒ่าเลินลาวตัดสองมื้อหนึ่งเด้ คันแม่นเกี่ยวสองผัวเมียก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือลาวเว้าหั่นล่ะ นี่สองมื้อหนึ่ง
แม่น มันสิเกี่ยวเขาจะห่ม มันนั่นแล้วเด้
กับมัดก็ง่ายเด้พี่น้อง นาบ่อนนี้พ่อเฒ่าเลินลาวเฮ็ดน่ะ มันบ่ค่อยมีหญ้าเนาะ มันมีแต่หญ้านี่เนี่ย มันหุบง่าย เห็นบ่ สบายเด้
จะเทียบเท่ากันกับเกี่ยวคือกัน
มันบ่มีหญ้าเนาะพ่อเฒ่า ตัวใดไฮ่ได้มีหญ้านะ พออยากไฮ่หุบหญ้า <laughs> ถืกหญ้าพี่หมอบนะ โอ้ย คืออยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันหุบง่าย สงสัยสิบ่จับเกี่ยวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าเลินบัดนี้ จับแต่เครื่องแล้วเลาะ ลาวตัดสองมื้อแล้ว นาท่งนั่นก็ลาวตัดสองมื้อหนึ่ง ยังลาวได้ปั่นเลย ยังได้ 36 สอบพี่น้อง ลาวตัดสองมื้อหนึ่งเด้
ต้องจักอะไรแล้ว จะฮอด 30 อยู่บ่
ตรงนี้
เออ
เบิ่งเฮา สองมื้อ เบิ่งแนวกับพี่น้อง กะเบิ่งดู
แต่ว่าจำนวนก็หลายอยู่ แต่มันก็คือเห็นนี่แหละพี่น้อง
บ่หลายมันก็บ่ได้มีหญ้าเด้พ่อเฒ่า มันก็มีแต่มัดข้าวกับซื่อๆ เด้ มันบ่ได้มีมัดหญ้าปนนำเด้ ในมัดข้าว พอสิเดาง่ายอยู่ ไล่เบิ่งก่อน มันขนนี่จักรถสิแล้ว
หลายรถเนี่ย
หกเจ็ดรถ
สิได้เข้านำละ
เฮาว่าแล้วได้ประมาณ 40 ปลายพุ้นแหละ
ตัวบ่ฮอด ประมาณ 30
เจ้าเว้านะ เฮาว่าประมาณ 40 ปลายไป เบิ่งแล้ว เบิ่งจากความกว้างความหลายนี่ประมาณ 40 ปลายพุ้นแหละ
ปริมาณหลายอยู่พี่น้อง
มันก็งามเติบอยู่เด้
ทำได้แหละ
นี่เม็ดข้าว
ปุ๋ยก็ลงทุนประมาณสอบเดียวพี่น้อง
ปุ๋ยน่ะสอบเดียว สอบเท่าใดปุ๋ย
เลยว่าลืมแล้วล่ะ ประมาณ ปุ๋ยฮองพื้น
ปุ๋ยฮองพื้น สอบเดียว บ่ได้มีปุ๋ยอันอื่นบ่ มีแต่ปุ๋ยฮองพื้นอย่างเดียว
แม่น
เออ ใส่แต่ฮองพื้น
ฮองพื้นก็ยาเลย
จะเอาไว้กินเพื่อเขา บ่ได้อยากใส่ปุ๋ย
หมูน้อยสิตาย โอ้ย
เราลงทุนไป 3,000 บาทพี่น้อง จ้างเขามาเถิกนานี่ แล้วก็ลงทุนซื้อปุ๋ยกับค่าน้ำมันเบิดเท่านั้นน่ะ ค่าจ้างเกี่ยวดำนาเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าพ่อเฒ่าเลินเราสิคุ้มบ่เนาะ สิได้กำไรเท่าใด แต่ว่ามันเป็นปีแรกเด้ ปีต่อไปก็เฮ็ดก็บ่ได้ลงทุนเด้ ลงทุนแต่ปีแรกนี่แหละ ถ้าเบิ่งสิได้จักสอบพี่น้อง นาท่งนี่ บอยว่าประมาณ 40 ปลายนี่สิฮอดอยู่บ่พี่น้อง ผู้ใดเดาถืกนี่เนาะ คอมเมนต์มาพี่น้อง ผู้ใดสิเดาถืก พ่อเฒ่าเลินแล้วว่าสิได้ประมาณ 30 ปลายแล้ววะ 30 ปลายก็สิคุ้มอยู่ดอก คันได้ 30 ปลาย คันได้ 30 ปลายไปนี่คือว่าคุ้มอยู่ได้ เฮ็ดนา
ว่าคุ้มบ่คุ้มก็พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าข้าว
ต้องได้เฮ็ดมันอยู่แล้ว จักสิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดก็ ถึงฮู้จักว่าลุกขึ้นก็เฮ็ดคือเก่า ผลดีพาส่งผลบ่ดีก็ได้
ลุ้นใส่อัน 30 ปลายสอบเนาะ คันได้ประมาณ 36 37 สอบ 35 ขึ้นไปนี่คุ้มอยู่ เสียรวมไหลค่าเหื่อค่าแฮงค่าเฮาจ้างเนาะ มันได้ 40 มันถือว่ากำไรหลายอยู่ เอาเบิ่งนี่ประมาณ 40 ออกอยู่นี่ เดานาแม่เฒ่าแหล่ เฮายังเดาถืก เฮาว่า 50
ฮะ
โอ้ย เฮาว่า 50 แม่เฒ่าแหล่เพิ่นเอาได้ 53 เฮาเดาเมื่อวานนี่ ขนข้าวซอยแม่เฒ่าแหล่พี่น้อง เอาข้าวขึ้นเล้าจนมืด เฮาน่ะบอกเพิ่นเอากระสอบมาโลด เฮาว่า 50 สอบ ตอนรถเขาสิมาปั่นเมื่อวานนี้ เพิ่นว่า อุ้ย ได้ 40 ก็ยาก เพิ่นว่า บ่แล้วล่ะฟาดไป 53 สอบ แล่นหากระสอบมาใส่อีก
ใกล้เคียง ใกล้เคียงเนาะ
เฒ่าแหล่ก็ถือว่าจบไปอีกงานพี่น้อง แยกทีมแล้วเพิ่นไปซอยเสี่ยวเพิ่นแล้ว ไปสองผัวเมีย และแบ่งทีมซิมอนบอนไซนะมาซอยพ่อเฒ่าเลินพี่น้อง เกี่ยวข้าวอยู่บ้านพุ่นล่ะ
หลายพี่น้อง หลายพี่น้อง
แบ่งกันไป
หลายหม่องซอยแล้วก็หลายหม่องเฮ็ด ซอยพุ้นซอยนี่
และหลายเติบอยู่เนาะ บ่ว่าประมาณ 40 ออกพุ้นแหละ ข้าวก็หลายเด้ ก็งามเติบอยู่นะ มัดนะ มัดเบิดมื้อนั่นแล้ว อยู่บ้านนะ คนหลายเติบได้เกี่ยวข้าวนะ น่าสิบ่แล้วก็เกือบนั่นแหล้ว
ว่าคันเขาแล้วทั้งนั้นก็บ่าย เอารถมาแก่โฮมๆ แล้วก็สีเลยแหละ สั่งแหล่มา เอ้ย
เอามาตั้งไว้ เขามาสีพี้แล้ว
กลางเลยแหละ
แล้วก็แบกเข้าเมือบ่ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิจบงานเนาะ ซอยพ่อเฒ่าเลินก่อน ให้มันจบงานนี่แล้วก็เบิดบัดนี้ ไผก็แล้วเบิดแล้วพี่น้อง ยังแต่พ่อเฒ่าเลินนี่แหละ ก็ญาติพี่น้องก็สิมารุมซอยกันให้มันแล้วเนาะ
เฮ็ดหลายกว่าหมู่
มันจบงานนี่ก็จบงานไปพี่น้อง เบิดถือว่าปีนี้เนาะ พ้อกันปีหน้าพู้นแหละ ว่าพ่อเฒ่าเลินน่ะ ลาวสิเฮ็ดอีกบ่พ่อเฒ่าปีหน้านี่
เฮ็ดอยู่
นี่
อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮงเพิ่นสิเฮ็ดอีกเพิ่นว่า นี่ ลาวป้านคันไปจนสุดพู้นแหละพี่น้อง บ่แม่นสิเฮ็ดนาให้ยาวเลยบ่นี่ ป้านจนสิไปสุดป่าพู้น เฮ็ดยาวเลยบ่ปีหน้าพ่อเฒ่า เฮ็ดยาวเลยแล้ว สิหว่านหรือสิดำ
ได้คนงานก็สิดำคือเก่าละ
คันได้คนงานก็สิดำคือเก่า
คนงานเพิ่นบ่หลาบเด้พี่น้อง มาดำแล้วมีแต่ไฮ่ใหญ่หลาบก็มี
<laughs>
อยากเมือไว ตะกี้ว่าบ่ทันเมือ พลาดไปเจอไฮ่ใหญ่ โอ้ย อยากเมือแล้วเด้อ คิดฮอดลูกฮอดผัวไปแล้ว คนงาน
คนงานก็ได้บ่ มีผู้คิดฮอดผัวก็มีเด้เนาะ คนงานเจ้านะ ผู้หนึ่งก็คิดฮอดผัว ผัวสิลงกรุงเทพฯ เฮาว่า อยากหลาบเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แต่ก็งานยังหลายเด้อ เพิ่นอยากเมือ
<laughs> นี่ ดำนะ 2 มื้อ พ่อเฒ่าเลินตัดก็ 2 มื้อพี่น้อง บัดขนนี่ก็ มันขนก็บ่ยากดอก เพราะว่าพ่อเฒ่าเลินลาวสิขนเข้ามากองไว้เนาะ กองไว้แล้วให้เขามาปั่นอยู่พี้เลยพี่น้อง ถ้าขนแต่กระสอบข้าวเมือ เฮาบ่ได้ขนเมือบ้านเลย บ่ได้ขนข้าว บ่ได้ขนอันมัดข้าวเมือบ้านเลย ขนกองไว้แล้วเขามาปั่นพี้ มันก็ง่ายเนาะ มื้อนี้ก็น่าสิแล้วพี่น้อง ขนไปกองไว้ใช่พ่อเฒ่า เออ บ่อนรถจักรนี่ ไว้บ่อนรถจักรนี่พี่น้อง มันยากเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดซื้อเลขก็ได้ มื้อนี้
507 หมูน้อยนะ 507
507 พี่น้อง อย่าลืมหมูน้อย 507
807 สองโตนี่แหละหลักร้อยนะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะ ลุ้นนำกันมื้อแลงเนาะ คันถืกก็ถืกนำกันเบิด คันรวยก็รวยนำกันเบิดพี่น้อง จวดจัดไป